สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนะครับตอนที่1นะครับ ซึ่งครูก็ได้ให้การบ้านไปเนาะนะครับ เอาไปทำกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาเฉลยว่านะครับ เราทำกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มที่ตอนที่ 1 เลยนะครับ ตอนนี้นะครับโจทย์บอกว่าให้เราวิเคราะห์บทร้อยกรอง นะว่ามีประโยคใดว่ามีประโยคใจความสำคัญเนี่ยอยู่ตอนต้นตอนกลางหรือตอนท้ายของข้อความทั้งหมดนี้นะครับ หรือว่ามันอยู่ทั้งหมดเลยก็มีนะครับและจากนั้นเนี่ยให้เขียนสรุปลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งตอนนี้ครูก็แปลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่1นะครับ ทำบุญบวชกรวดน้ำขอสำเร็จพระสรรเพชรโพธิญาณประมาณหมาย ถึงสุราพารอดไม่วอดวายไม่ใกล้ไกลแก้เมืองก็เกินไปนะครับ กรณีมันจากนิราศภูเขาทองของสุนทรภู่นะครับคำแปลก็คือนะครับ ในบทกลอนนี้นะครับ กล่าวถึงตัวของสุนทรภู่เองนะครับ ว่าสุนทรภู่เนี่ยได้บวชนะเพื่อใจเนี่ยอยากจะหวังให้พ้นจากอบายมุข นะครับ เพียงแต่ว่านะครับ จากการใช้ชีวิตของสุนทรภู่ที่ผ่านมานะครับเป็นคนที่ติดสุรานะครับ ดังนั้นเนี่ย ต่อถึงให้บวชยังไงก็ตามนะครับ เพื่อหวังจะพ้นจากอบายมุขเนี่ยแต่ก็ยังนึกถึงการดื่มอยู่ จะทำให้แบบเมินไปเลยก็คงไม่ได้นะครับ ใจความสำคัญอยู่ตรงไหนบ้างข้อความนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อยู่ช่วงท้าย นะครับ จริงๆมันก็อยู่ทั้งหมดแหละนะครับ เพียงแต่ว่ามันเน้นช่วงท้ายเนาะนะครับ ใจความสำคัญของข้อความนี้ก็คือนะครับ ถึงแม้จะบวชเพื่อหนีอบายมุขแต่ก็อดนึกถึงสุราที่เคยดื่มเป็นประจำไม่ได้ นะครับนี่คือการสรุปทั้งหมดนี้นะครับ ต่อไปโจทย์ข้อที่2นะครับ แม้ไม่ได้เป็นเช่นกุหลาบหอม ก็จงยอมเป็นเพียงลดาขาว แม้ไม่ได้เป็นจันทร์อันสกาว จงเป็นดาวดวงแจ่มอแรมตา นะครับ จากบทกลอนพอใจให้สุขนะครับ ซึ่งคำแปลของกลอนนี้ก็คือนะครับ ถ้าดอกกุหลาบที่มีกลิ่นหอมไม่ได้เนี่ยนะครับ ขอให้เป็นเพียงไม้เถาที่มีดอกสีขาวและมีกลิ่นหอมก็พอนะครับ หรือแม้ไม่ได้จะเป็นดวงจันทร์ที่ส่องสกาวอยู่กลางฟ้านะครับ ขอเป็นเพียงดวงดาวที่มีแสงพราวตาก็ได้แล้วนะครับบทกลอนนี้เนี่ยสอนให้เรา นะครับพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ ใจความสำคัญของมันคืออะไรทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือการกล่าวรวมกันเลยทั้งหมดเลยนะครับ เป็นความสำคัญหมดเลย กล่าวว่านะครับ แม้จะไม่ได้เป็นในสิ่งที่หวัง ก็จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ นะครับ ก็คือสอนให้เรารู้จักความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นั่นเองนะครับกรณี ใจสำคัญนี่คือท่อนนี้นะครับ สรุปมาให้ นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่3นะครับ โจทย์ข้อที่3อันหนึ่งเล่าเข้าที่สีไสยญาติ อย่าประมาทหมั่นคำนับลงกับหมอน เป็นนิรันดร์สรรเสริญเจริญพร คุณบิดามารดาคุณอาจารย์นะครับ จากบทกลอนสวัสดิรักษานะครับคำแปลนี้นะครับแปลว่า สิ่งที่สำคัญก่อนนอนก็คือการระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่และครูอาจารย์ นะครับซึ่งหากปฏิบัติเช่นนี้ทุกวันและทำให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับดังนั้นเนี่ยการสรุปข้อความนี้นะครับ มันมีใจความสำคัญอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ นี่เลยนะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้ อันที่2เนี่ยนะครับก็คือให้มันระลึกถึงคุณของ บิดามารดานะครับครูบาอาจารย์นั่นเองนะครับอย่าประมาทมันคำนับก็คืออย่าลืมนะอย่าลืมให้มันระลึกถึงนะครับพระคุณของพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ต่อไปโจทย์ข้อที่4นะครับ ร่ำตำราหางอึ่งรู้ซึ้งถึงสวรรค์ชั้นฟ้า บ้าอำนาจงูงูปลาปลานะครับจะกลืนสุริยาแจ่มจันทร์จากนะครับกวีนิพนธ์ นะครับชื่อตำราหางอึ่งของคุณอังคารนะครับกัลยาณพงศ์นะครับ บทกลอนนี้มีคำแปลว่านะครับแม้จะมีความรู้ เพียงเล็กน้อยแต่ทำเหมือนรู้มากนะครับและมีอำนาจเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็คิดจะทำการใหญ่ละ นะครับซึ่งเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปรยสำหรับคนที่นะครับอวดดีถือดีนะครับ บทกลอนนี้มีความสำคัญ นะทั้งหมดนี้เลยนะครับจะความสำคัญอยู่ทั้งหมดนี้เลยซึ่งสรุปรวมกันก็ได้ก็คือว่าการอวดดีถือดีนะครับของคนรู้น้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ต่อไปนะครับโจทย์ข้อที่5นะครับเจ้างามโอดดังใบนะครับใบไม้อ่อน ขออภัยนะครับเจ้างามโอดดังใบไม้อ่อน งามกรดังลายเลขา งามรูปเลอสันขวัญฟ้า งามยิ่งบุปผาเบ่งบานนะครับบทกลอนนี้ก็มาจากเรื่องศกุนตลานะครับ ซึ่งนะครับเป็นการกล่าวชมนางศกุนตลานะเพราะเป็นความสวยงามเหมือนนางสวรรค์เลยนะครับคำแปลของบทนี้ก็คือนะครับเปรียบนะกวีคนแต่งเนี่ยเขาเปรียบเทียบปากของนางศกุนตลาเนี่ยว่างามเหมือนดุจใบไม้อ่อน นะครับซึ่งเป็นการเปรียบเทียบสีของปากของนางว่าเหมือนกับสีของใบไม้อ่อนที่จะเป็นสีแดงเรื่อๆนะครับ เวลาเขาผลิใบขึ้นมาใหม่ใช่ไหมนะครับจะมีออกแดงเรื่อๆนะครับคล้ายสีของเมล็ดทับทิม นะครับดังนั้นเนี่ยปากของนางจะมีสีแดงเรื่อๆด้วยนะครับทำให้เราเห็นภาพของนางศกุนตลาเนี่ยว่าเป็นผู้หญิงที่งดงามดั่งนางฟ้านางสวรรค์นะครับที่จริงเนี่ยบทความเต็มเนี่ยก็จะมีการชมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณรูปร่างหน้าตา แต่ในโจทย์นี้เขาคัดมาให้เฉพาะท่อนที่ชมปากนะครับ ใจความสำคัญก็เลยอยู่ที่นะครับนี่เลยนะครับเขาชมว่านางเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ชมว่านางศกุนตลาเนี่ยงดงามอย่างดังนางฟ้านะครับ นี่ก็จบแบบฝึกหัด ชุดที่แรกไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกหัดชุดที่2นะครับ ตอนนี้ จากเดิม5ข้อแรกเนี่ยเป็นกลอนใช่ไหมให้เราแปลแล้วค่อยหาความสำคัญต่อไปนี้นะครับจะเป็นนะครับ เป็นบทความสั้นๆมั่งนะให้เราอ่านแล้วก็ มาหาความสำคัญกันนะครับ โจทย์ข้อที่1นะครับบอกว่า เมื่อคนอยู่กับคนด้วยกันก็ยังต้องมีศีลมีวินัยวางไว้ แล้วเวลาคนอยู่ร่วมกับหมา ซึ่งไม่ได้เป็นคน จึงต้องกำหนดศีลธรรมกำหนดวินัยไว้เช่นเดียวกัน มิฉะนั้นจะอยู่ร่วมกันไม่ได้การที่จะทำให้หมาอยู่ในศีลนั้นก็จำเป็นต้องมีผู้ให้ศีล ผู้ที่จะให้ศีลหมาได้ก็คือผู้ที่หมาเคารพเหมือนกับคน ไม่ยอมรับศีลจากฆราวาสด้วยกันแต่ยอมรับศีลจากพระ ฉะนั้นก่อนที่ใครจะหัดหมาให้อยู่ในกำหนดใดๆ นะผู้นั้นจะต้องอยู่ในฐานะที่เป็นที่เคารพของหมาเสียก่อนนะครับ ใจความสำคัญของข้อความนี้คืออะไรครับ อ่านแล้วเข้าใจไหมนะครับเขาต้องการจะสอนให้เรารู้ว่านะครับนี่เลยนะครับใครที่จะหัดให้สุนัขเชื่อฟังนะครับผู้นั้นจะต้องเป็นคนที่เคารพของสุนัขก่อน แน่นอนว่าถ้าเกิดสุนัขตัวนั้นไม่เชื่องกับเราไม่ฟังเราใช่ไหมครับเราก็ไม่สามารถฝึกให้สุนัขเชื่องหรือเชื่อฟังเราได้นะครับนี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อให้เราทราบจากข้อความนี้ นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่2นะครับ จุดบอกไว้ว่า สุนทรภู่ได้สูญสิ้นชีวิตไปแล้วสิ้นไปนะครับในวาระที่ท่านกลับไปดำรงตำแหน่ง ขออภัยนะครับในวาระที่ท่านกลับไปดำรงเกียรติอันควรแก่ปรีชาสามารถของท่านคือเมื่อท่านได้เป็นพระศรีสุนทรโวหารเจ้ากรมอารักษ์ในสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่นามและวรรณคดีของท่านยังอยู่โดยดีงาม นะครับและคุณค่าในตัว เองนะครับเราได้รับทั้งความบันเทิงและความสะเทือนใจในรสแห่งคติธรรมอันแสดงออกโดยภาษาไพเราะซาบซึ้งใจจากวันนี้ที่ท่านฝากไว้ นะครับก็เป็นการกล่าวถึงสุนทรภู่แสดงว่าพระองค์ไม่ใช่พระองค์ขออภัยครับเมื่อท่านเนี่ยนะครับ เพิ่งจะได้รับตำแหน่งตอนที่ท่านเนี่ยเสียชีวิตนะครับ แต่ถึงแม้ท่านจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ทั้งชื่อเสียงนะครับทั้งวรรณคดีที่ท่านแต่งไว้เนี่ยนะครับก็ยัง ติดตาตึงใจของคนไทยอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับนั้นนะครับ ใจความสำคัญของข้อความนี้ก็คือนะครับชื่อเสียงและผลงานของสุนทรภู่ยังคงเป็นที่พูดถึงอยู่อย่างยาวนานมาถึงทุกวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างที่3นะครับ ปัจจุบันนี้ชีวิตของเยาวชนตกอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นอบายมุขได้แก่สุรา ยาเสพติด การพนัน และสถานเริงรมย์ต่างๆ ถ้าเยาวชนมีเวลาว่างมากเกินไป ก็อาจถูกชักจูงนะไปสู่อบายมุขได้โดยง่าย หากเยาวชนตกเป็นทาสของอบายมุขแล้วก็อาจจะกลายเป็นอาชญากรในที่สุด กีฬาจึงเป็นกิจกรรมยามว่างที่สำคัญ ซึ่งจะช่วยป้องกันนะครับไม่ให้เยาวชนหันเหไปสู่อบายมุขได้ นะครับเพราะความนี้สื่อถึงอะไร ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมครับนะครับ สังเกตได้ว่านะทั้งบนเนี่ยตั้งแต่คำว่าปัจจุบันจนถึงคำว่าที่สุดนะครับเป็นการ พูดเกริ่นนำเป็นใจความรองนะครับใจความหลักมีอยู่แค่นี้เองตั้งแต่กีฬาจนถึงอบายมุขได้เนี่ยนะครับ ดังนั้นนะครับใจความสำคัญของข้อนี้ก็คือนะครับกีฬาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ช่วยป้องกันไม่ให้เยาวชนหันเหไปสู่อบายมุขได้ นะครับ เนี่ยแค่นี้เองที่เหลือเป็น นะครับ เป็นแบบไหน เป็นรูปแบบที่นำใจความรองขึ้นมากล่าวก่อนใช่ไหมครับแล้วสรุปด้วยใจความสำคัญนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ ปะการังเป็นแหล่งพักพิงของปลาตัวเล็กแต่ปัจจุบันถูกพ่อค้านะครับปลาตู้ทำลายโดยใช้วิธีฉีดพ่นยาสลบไปตาม นะคอปะการังเพื่อจับปลาสีสวยๆไปขาย มีผลทำให้ปะการังตายไปด้วยนะครับ เมื่อปะการังตายปลาเล็กปลาน้อยซึ่งเป็นอาหารของปลาใหญ่ก็ถูกทำลาย ปะการังเปรียบเสมือนหม้อข้าวของชาวประมง การทำลายปะการังจึงเท่ากับเป็นการทุบหม้อข้าวของชาวประมงจำนวนมาก นะครับตรงนี้นะครับ ต้องอ่านดีๆว่าเขาสื่อถึงอะไร นะครับซึ่งนะครับคำตอบอยู่ตรงนี้เองครับนี่เลย นะครับการทำลายปะการังเท่ากับเป็นการทำลายอาชีพของชาวประมงจำนวนมาก นะครับเพราะว่าเมื่อปลาใหญ่ใช่ไหมครับไม่ได้กินปลาเล็กเพราะปลาเล็กเนี่ย ไม่ได้อยู่กับปะการังเพราะปะการังตายก็คือจะเป็นนะครับเป็นวงเวียนทอดๆไปเรื่อยๆนะครับซึ่งสุดท้ายนะมันทำให้ส่งผลทำให้กับ ทำลายกับอาชีพของชาวประมงด้วยนะครับ นะข้อสำคัญมีแค่นี้เองนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ส่วนบอกว่าจะรู้ว่าแต่งกายเหมาะตัวนั้นไม่ยากมีกระจกส่อง กระจกนั้นไม่ใช่กระจกที่ส่องอยู่ทุกวันในบ้าน กระจกบานสำคัญอยู่ในแววตาของคนอื่นๆมนุษย์ดูตัวเองมาตั้งแต่เกิดรักและหลงตัวเอง มักมองไม่เห็นหรือเห็นไม่ตรงกับคนอื่น ความเหมาะตัวได้แก่ แต่งกายให้เหมาะกับรูปลักษณ์วัยรูปลักษณะวัยนะครับรวมถึงฐานะทางเศรษฐกิจและสังคม สาวน้อยอายุ18แต่งตัวโลดโผนอย่างไรก็มีคนเห็นงาม ป้าอ้วนคุณป้าอ้วนตุตะอายุ50แต่งตัวเหมือนกันคนกลับสงสาร นะครับ เรื่องนี้เขาสอนให้เราทราบถึงเรื่อง อะไรครับ ควรแต่งกายให้เหมาะสมกับวัยและฐานะของตนอยู่ช่วงนี้นะครับนี่เลย นะบรรทัดนี้เลยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นการกล่าวถึง นะครับใจความรองนะครับนี่ก็เป็นการอ่านถ้าตัวอย่างนี้ก็คือนะครับจะเป็นการกล่าว เกริ่นนำด้วยใจความรองขึ้นมาก่อนแล้วนะครับจากนั้นก็จะเป็นใจความหลักอยู่ตรงนี้ กลางข้อความ นะครับแล้วก็มีใจความสนับสนุนต่อมาจนถึงจนจบนะครับจะเป็นรูปแบบแบบใจความรองนะครับใจความหลักแล้วก็เป็นใจความรองนะครับขออภัยนะครับใจความหลักอยู่ตรงกลางนี้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ นะเรียนกันต่อในคลิปต่อไปสวัสดีครับ